สวัสดีครับอยู่กับผมครับหมูน้อยร้อยท่อนะครับสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่าน เดี๋ยวพามาดูน้องมะนาวเข้าซอยแคบ เอ้ยไม่ใช่สิน้องมะเจ้าม้าขาว เสร็จแน่อนนท์เสร็จแน่ แคบจัด แคบจัดครับแคบจัด โอ้มีน้ำด้วยครับ โอ้ มาดูว่าจะออกได้หรือเปล่าครับ ออกทางนี้รีบป่ะเนี่ย
ออกทางนี้นี่แหละ
ได้
นี่อยากจะใช้เท้านะแค่มือโยกมันขึ้นอยู่ ออกเท้าเลยขยับลง ไปได้นะช่องที่ต่อเราเนาะ
เออเปลี่ยนแล้ว
อันนี้เป็นคนจีนนี่ดันดันดินเขา
โอ้เดี๋ยวผมไปดับรถก่อนทั้งนั้นอ่ะน้ำมันผมหมดประมาณสามลิตรแล้ว
ความ ไหนโชเฟอร์อยู่ไหน
เอาละ
ไอ้เขาเกียร์ทาง
ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นไปไหน
เขาเกียร์ว่างก่อน ว่าง
เอาครับ
ลบลบลบให้ลบ
เสียวุฒิจัดเองครับ
ลูกพี่อย่าให้อายนะ
อาชีพเก่าครับนี่
ครับผม
โอ้ยลืมหมดแล้วไม่ได้ขับนานเนี่ยโอ้ย
เออไปแล้วไปแล้ว
ติดอะไรวะ เอาเดียวเนี่ยพี่ ที่เก้าขึ้น
ดูอาชีพเก่าเสียวุฒิครับนี่
ขั้วดันยาก
ทำไมคนขับรถไถต้องโยกทั้งตัว
เหมือน
โอ้หนอ
เนี่ยเหมือนเป่าแคนอ่ะ ต้องเดาใช่ไหม โอ้มาแล้วพี่น้อง
เออ จมจมนะ
เออ
ไถนะ
ต้องให้ลูกพี่ลงมือเองเลยนะ
แถวนี้เข้ม
ใช่
เนี่ย เนี่ยรถถอยเทได้อยู่แต่ว่า
โอ้
กอไผ่กอไผ่
โอ้
นี่ไง
โอ้ หนอ
โอ้ย
รุนแรงรุนแรง
ทำไมคนแรงแฮะ
อืม
ลงตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละช็อตเด็ด
ต้องปูทางก่อน
อ่าที่ตรงเนี้ยเลย
เททำทางก่อน น้องมะนาวนะครั้งแรก
โอ้ ไปแล้วครับรถไถ
ต้องเอารถไถดันเข้าดันเข้าแล้ว
รถไถล้าแน่นอน
เทตรงนี้แหละก่อน
ต้นไผ่ครับ
กอไผ่กอไผ่
เออปวดแรงแรงเออ
ไม่ออก
พอแล้วพอแล้ว
เออ
เออเออเออ
เออ เออ
เออ
นี่นี่
กองเชียร์เยอะครับ
นี่ครับขับรถไถคันเดียวครับมาดูทั้งตำบลเลย
คนดังขับครับ
โอ้
เออเอา
โอ้
โอ้
โชว์หน่อยดิชนโชว์หน่อยดิ
โอ้
โอ้ย
เข้ามาโดนแน่นอนแหละ
ให้ให้เปิดออกก็ไม่ได้หรอ
ได้
ฮะ
ได้
ปูอะไรใช่ไหม
เทเทปูนมาเลยเลย
แค่กวาดนี่เอากันเนี่ย
เอามา
เนี่ยกวาดนี่เอา
นะดันดันอะไรนะ
โอ้ไหนๆก็หลงขึ้นไปแล้วก็เอาให้เสร็จ
โอ้ ปวด ปวดยิ่งลงยิ่งจม
ไอ้ภาษาฝรั่ง ยี
สาวกลันลาถ้าเทตรงนี้มันจะกลับไปโน่นได้ไหมมันก็อยู่แค่นี้เลย
อยู่ในถุง ไหน ไหนหมายถึงว่าอะไร
เทตรงนี้นะ
ก็หัวไปนู่นก็ถอยหางมานี่สิ
เอาหนาเขามาไง
เออเนาะ
บักโจก
ถ้าเกิดอ่ะถ้าเกิดถอยถอยแล้วมันกลับไปทางนี้ไม่ได้ก็ไปทางนี้เหมือนเดิม
โง่ดีว่ะ
เออมันก็แล้วแต่ไงแล้วแต่อารมณ์และทรงผม อ่ะไหนๆก็หลงขึ้นไปแล้วนะครับเอาให้เสร็จ
เคลียร์ทางก่อนครับ
เออ
เออแล้วก็ดันมาตรงนี้อีกทีนี้
จะดันแล้วเนี่ย
บริษัทดินด่วนจำกัด
โอ
ดันไหน้พี่เจอเว้ย
ลูกพี่ดีพันนี้ก็เนี่ย ยอดดีว่ะ
ต้องให้ประธานบริษัทมาทำการเอง
ฮะ
ไปสิบอยลองข้างในเลย
อ่าเอารถมา
แล้วจะได้ไม่ลื่นนะตอนออก นี่ขึ้นข้างๆนี่แล้ว
นี่
อะไรเอาอะไร
ไม่เป็นพี่บอก
เอาอะไรพากันเอาอะไรกัน
ใส่มาพี่อ้ำ
เก็บสาวอะไรเนาะ
เอ้า
เอ้าพี่อ้ำ พาเด็กมาทำไมอ่ะ
เฮ้ยนั่นเหรอ
เฮ้ เฮ้
คุณมีความคิดเห็นยังไงครับ
มาไล่ล็อกกี้ดีใส่จวน
คิดว่าจะไปได้หรือเปล่าครับตรงนี้ครับ
ยุ่งมองนี้แล้วครับ
เอานี่ต้องกันได้ไหม
โอ้ยแคบมากเลยอ่ะ
นนเลี้ยงรถก่อนรถนนอ่ะ
ชิบหายแล้วพี่ พี่จะไล่มาฝั่งนี้เลยบอก
รถก่อน
โอ้
โอ้
เฮ้ย
บริษัทดี
นี่บัตร ไปมา
อือหือ เละจัด
ฟันลงตรงนั้น
ตัวใหม่ใช่ไหมน่ะ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียหมู
โอ้
เสียหมูคุณมายังไง
มาเลยครับล็อกกี้อินดี้คันแรกเลยครับผม มาลองทางก่อนครับ
เสียหมูครับ
<laughs>
นี่ไอ้รถคันขาวไม่รู้ รถใครไปเบียด
นี่ คือจะไปจอดหลีกมูอยู่ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆสวัสดีครับผม